กัมพูชาหรือกัมปูเจียชื่อเรียกอาจเปลี่ยนไป แต่ความเจ็บปวดของชาติเขมรตลอดระยะเวลาเกือบ2 ทศวรรษที่ผ่านมานั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง เหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองและความขัดแย้งนองเลือดมีผลให้ประเทศซึ่งครั้งหนึ่งเคยสงบสุขต้องกลายเป็นฝันร้ายของมนุษยธรรมแห่งอินโดจีนตะวันตก ผู้บริสุทธิ์เรือนแสนเรือนล้านคนล้มตายลงอันเป็นผลมาจากความขัดแย้งภายในและภายนอกประเทศ ปลายทศวรรษที่ 70 เหตุการณ์ความรุนแรงได้ส่งผลให้ประชาชนกัมพูชาจำนวนมหาศาลไม่ว่าชาวชนบทหรือชาวกรุงต้องลี้ภัยออกนอกประเทศสู่อนาคตที่ไม่แน่นอนจุดหมายปลายทางคือประเทศไทย และโลกของเราก็ได้เผชิญปัญหาใหม่นั่นคือปัญหาผู้อพยพเวลา9 ปีผ่านไปแล้วแต่ผู้อพยพกัมพูชายังคงจำได้
ដើមឡើយខ្ញុំបានរស់នៅក្នុងខេត្តកំពង់ចាមកាលពីក្នុងឆ្នាំ1979បន្ទាប់មកខ្ញុំ
แต่เดิมนั้น
បាន ចាក ចេញពី
เมื่อพุทธศักราช 2522 ผมอาศัยอยู่ในกำปงจาม
ភូមិកំណើតរបស់ខ្ញុំ មក នៅ ក្រុងភ្នំពេញ
ในตอนนั้น
ជិត
ผมไปอยู่ในพนมเปญไม่ถึงปี
មួយឆ្នាំ ហើយខ្ញុំ
หลังจากนั้น
និងប្រពន្ធ ខ្ញុំនិង ម្ដាយខ្ញុំ មានគ្នា 3នាក់
เมีย แม่ และตัวผม ก็ออกจากพนมเปญ
បាន ធ្វើដំណើរ ចេញពី
มาถึงชายแดนไทย
ក្រុងភ្នំពេញ ដើម្បី
เพราะว่าผมกลัวว่าพวกเราอาจจะเป็นอะไรไป
ឆ្ពោះ មក កាន់ ជាយដែនថៃ
ถ้าหากยังอยู่ในพนมเปญ
ដោយ ខ្ញុំមានការព្រួយបារម្ភចំពោះវាសនាដែលខ្ញុំនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំត្រូវធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់
กว่าจะมาถึงค่ายหนองจานได้
តាម ព្រៃ
เราต้องเผชิญกับความยากลำบากตลอดทางที่ผ่านป่ามา
ដែលមាន ឧបសគ្គ ជាច្រើនមកកាន់ជំរំជ័យដែនហៅនងច័ន្ទ
เมื่อเกิดภาวะเร่งด่วนฉุกเฉินเช่นนี้ ICRC และ UNICEF ก็ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือและในภาวะฉุกเฉินดังกล่าวอาหารและยารักษาโรคจำนวนนับแสนตันถูกส่งเข้าไปช่วยเหลือ
That's where I've seen the camp of Nong Samet for the first time. Nong Samet, the Thai word means pond without outlet, and that's pretty much what it was for Is much more than 100,000 people who were living in this camp.
มันเป็นที่นี่แหละ ที่ผมได้ค้นพบหนองเสม็ด
When we discovered that the ICRC,
ค่ายนี้มีคนอาศัยอยู่กว่า
end of 79,
150,000 คน เขาไม่มีอะไรเลย
the population was
เขาจึงต้องการทุก อย่าง
presenting quite some needs. They were hungry, they were sick, they were living in
ICRC ลงมือปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่
a precarious security situation. The ICRC had a fairly large-scale operation. I remember having been in charge
ผมก็รับผิดชอบเจ้าหน้าที่ต่างประเทศ
of some 5 or 6 doctors and altogether 30 staff
มากกว่า 30 คน นอกจากนี้ก็มีโรงพยาบาล
that run every day a camp hospital,
และ OPD หรือตึกผู้ป่วยนอก
a few camp clinics,
มีแผนกติดตามค้นหา
tracing services started very soon.
ส่วนยูนิเซฟ นั้น ก็ทำหน้าที่แจกอาหาร
And of course, jointly with UNICEF, we were doing the food distribution. At one time, the ICRC got involved in distributions to non-residents, the land bridge program.
มีการแจกอาหารให้ประชาชน ประมาณ 100,000 คน ผ่านทางสะพานบก
And I remember days where
คุณลองหลับตาวาด ภาพ
on single days, the ICRC had
ขบวนยาวเหยียดของรถบรรทุกดูนะครับ
shipping 1,000 tons and more to the border. I just let you imagine the columns of trucks.
ในตอนต้นๆความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกค่ายผู้อพยพนั้นไม่ค่อยจะมีนัก กระสุนปืนใหญ่มักตกลงในค่ายทำให้ผู้พลัดถิ่นต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆ
It was quite adventurous. It was dangerous too. The camps got shelled quite regularly.
มันเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งและมันก็มี อันตรายด้วย
I remember numerous evacuations, not only of the expatriate staff, but
ค่ายมักจะถูกปืน ใหญ่ยิงถล่ม เราต้อง ทำการขนย้ายค่ายหลายครั้งไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ต่างประเทศเท่านั้น
I've seen more than 100,000 people on the move.
แต่รวมถึงผู้อพยพนับแสนคนด้วย
การคุ้มครองป้องกันเป็นงานพิเศษเฉพาะของ ICRC มันกลายเป็นงานที่สำคัญอย่างมากสำหรับผู้แทน ICRC ในภาคสนาม ซึ่งต้องคอยดูแลการขนย้ายผู้อพยพตามค่ายต่างๆเป็นการให้ความคุ้มครองป้องกัน
Très bien. Est-ce que vous avez tous les jours eu assez à manger?
ความยุ่งยากซับซ้อนประการหนึ่งก็คือสถานภาพของผู้อพยพประเภทที่เรียกว่าผู้ลี้ภัยทางบกชาวเวียดนามซึ่งได้เดินข้ามประเทศกัมพูชาผ่านเข้ามาลี้ภัยอยู่ชายแดนไทย คนพวกนี้ถูกชาวกัมพูชาถือว่าเป็นศัตรูดั้งเดิมดังนั้นเวลาเดินทางลี้ภัยเข้ามาการเดินทางมักสิ้นสุดลงในคุกที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างง่ายๆแถวชายแดนการให้ความคุ้มครองชาวเวียดนามเหล่านี้เป็นงานที่สำคัญอย่างหนึ่งของผู้แทน ICRC ผู้ลี้ภัยทางบกชาวเวียดนามมีความหวังเพียงแค่การตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศใหม่ซึ่งไม่เหมือนกับชาวกัมพูชาที่ยังหวังจะได้กลับบ้านมีการจัดที่อยู่แยกเป็นพิเศษให้กับผู้อพยพชาวเวียดนามกว่า 17,000 คนด้วยเหตุผลความปลอดภัย ปัจจุบันนี้มีประมาณ 2,500 คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของ UNHCR ในการเดินทางสู่ทิศตะวันตกผ่านทุ่นระเบิดที่ถูกฝังไว้มากมายนั้นมีผู้อพยพจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้อง พวกเขาจะมาตรวจสอบดูรายชื่อพ่อแม่พี่น้องของเขาจากรายชื่อที่แผนกค้นหาติดตามของ ICRC จัดทำขึ้น ภายหลังจากการปรึกษาหารือระดับสูงระหว่างรัฐบาลและองค์การอาสาสมัครต่างๆในปีพุทธศักราช 2525 การแจกจ่ายอาหารยาและสิ่งบรรเทาทุกข์ส่วนใหญ่ก็ได้โอนไปให้หน่วยประสานงานหน่วยใหม่ของสหประชาชาติที่มีชื่อว่า UNBRO มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ
ปลายปีพุทธศักราช
At the end of 1981, UNICEF, for its own reasons, decided to conclude its involvement.
2524 ด้วยเหตุผลส่วน ตัว องค์การยูนิเซฟได้ตัดสินใจยุติการเกี่ยวข้อง
And this created a vacuum because the United Nations had to continue the provision of relief assistance and coordination of and other activities.
ทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้น ทั้งนี้พระสหประชาชาติยังต้อง ให้ความช่วยเหลือด้านบรรเทาทุกข์ต่อไป อีก เช่นเดียวกันกับกิจกรรมอื่นๆท่านเลขาธิการได้อนุมัติการก่อ
So the Secretary General authorized the creation of UNBRO to begin functioning at
ตั้ง UN โบรขึ้น มา และได้ปฏิบัติงานในปีพุทธศักราช
1 January 1982. And you could say that the
2525 อาจจะพูดได้ว่าได้มีการอนุมัติโดยสมัชชาก่อนหน้านี้
prior authorization for this was given by the General Assembly itself, because in November of 1979, the General Assembly requested the Secretary General
เสียด้วยซ้ำ โดยใน ปีพุทธศักราช 2521 สมัชชาได้เสนอ ให้ท่านเลขาธิการนำความช่วยเหลือให้ชาวกัมพูชา
to provide assistance for the Kampucheans along the Thai border and inside Kampuchea as well.
ตามแนวชายแดน และรวมทั้งที่อยู่ในประเทศด้วย เราทำหน้าที่ประสานงานกิจกรรมของ
We coordinate the activity of 12 voluntary agencies that work at the border, although we have
หน่วยงานอาสาสมัคร 12 หน่วยซึ่งทำงาน บริเวณชายแดน เรามีพนักงานประมาณ 160 คนในภาคสนาม
large staff ourselves. We have approximately 160 people working in the field,
ส่วนใหญ่อยู่ที่อรัญประเทศ เรามีสำนักงานภาคสนามใน สุรินทร์และตราดด้วย
and most of them are Aranyaprathet, although we have field offices as well in Surin
ความช่วยเหลือนั้นได้มอบให้พิเศษเฉพาะชาวกัมพูชาตามชายแดน ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ
and in Trat south.
295,000 คน
The assistance is specifically for the border population, that is to say about 295,000 Kampucheans.
ภายหลังจากมีเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นมาใหม่ในปีพุทธศักราช 2528 ผู้อพยพกว่า 200,000 คนถูกย้ายไปอยู่สถานที่ใหม่ในประเทศไทย การผสมกลมกลืนกันระหว่างวัฒนธรรมไทยกับกัมพูชานั้นสามารถเห็นได้จากศิลปะเขมรโบราณผสมปนเปกันกับวัดวาอารามของไทย ซึ่งมีอยู่ตามแนวชายแดน ความเร่งรีบลุกลี้ลุกลนแห่งอารยธรรมความทันสมัยของเมืองชายแดนเช่นอรัญประเทศมันเป็นภาพที่แตกต่างกับชีวิตชนบทที่ไม่ค่อยสับสนวุ่นวายนัก ค่ายอพยพซึ่งตั้งเรียงรายอยู่ตามที่ต่างๆเป็นภาพที่ไม่ค่อยจะกลมกลืนกับภาพทุ่งนาในภูมิประเทศแถบนั้น ค่ายเหล่านี้ กลายเป็นบ้านกึ่งถาวรของคนกว่า 300,000 คน UN Bro มีหน่วยเคลื่อนที่แจกสิ่งบรรเทาทุกข์ให้กับผู้อพยพทุกสัปดาห์โดยสิ้นค่าใช้จ่ายประมาณ60ล้านดอลลาร์ต่อปี นี่เป็นการแสดงออกถึงจิตสำนึกทางจริยธรรมของโลก ในค่ายอพยพบ่อน้ำมีน้อยและอยู่ห่างกันมากซึ่งหมายความว่า UN Bro ต้องขนน้ำสำหรับดื่มเข้าไปให้ผู้อพยพในค่ายโดยรถบรรทุกที่เช่ามา มีผักและข้าวของขายเกลื่อนตา ในค่ายอพยพหลายแห่งมีตลาดเกิดขึ้น ตลาดเหล่านี้ชาวบ้านไทยได้นำข้าวของมาขาย ลูกค้าก็คือคนเขมรอพยพผู้โชคดี ซึ่งมีญาติหรือเพื่อนในต่างประเทศส่งเงินมาให้ หลายปีที่ถูกกักอาณาเขตอยู่ผู้อพยพเหล่านี้ได้เปลี่ยนค่ายเป็นที่อยู่กึ่งถาวร การอยู่อาศัยและโรงเรือนต่างๆได้รับการขยายปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอสิ่งของอุปกรณ์ด้านอนามัยมีให้พร้อมสำหรับเกือบทุกครัวเรือน การตำข้าวเป็นงานประจำวันอย่างหนึ่งของพวกผู้หญิง
ការរស់នៅរបស់ស្ត្រីសព្វថ្ងៃនេះគឺជា
ในช่วงที่สามีออกไปปฏิบัติภารกิจ
មនុស្សស្រី ស្រីគេ តែងតែ
ผู้หญิงจะอยู่บ้าน
បន្ទាប់ពី ប្តី
ดูแลลูก
ចេញទៅ បំពេញបេសក កម្មនៅ ខាងមុខ
จัดการเรื่องอาหาร และพวกเขาก็สามารถเรียนเย็บผ้าได้จากสมาคมสตรีเขมร
គេ តែងតែនៅ ថែរក្សា កូន ព្រមទាំង រៀនកាត់ដេរនៅកន្លែងសមាគមស្ត្រីខ្មែរខ្លះខ្លះបន្ទាប់ពីមកពីធ្វើការហាត់រៀនកាត់ដេរគេបានថែរក្សាកូនព្រមទាំងនឹងដាំបាយស្លឲ្យកូនជាដើម
เด็กส่วนใหญ่เกิดที่ชายแดนไทย
នៅក្នុង ជំរំនេះ ក្មេងជាច្រើនដែលបានកើត នៅតាម ជាដែន
เขาไม่เคยรู้ว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไรบ้าง
ដែល មិនធ្លាប់ អ្វី ទាល់តែសោះ
ตัวอย่างเช่น
ថ្ងៃនេះ ហើយក្មេងទាំងអស់នោះ មិនទាន់ ដឹងពី ការរស់នៅ
หลานของผมเอง ไม่เคยเห็นวัวหรือว่าควายเลย
នៅ ខាងក្រៅរបៀប យ៉ាងណា ទេគឺសុទ្ធតែ ជាក្មេង កើតនៅតាមជាដែន
ถ้าเขาได้เห็น เขาคงจะตะลึง
ឧទាហរណ៍ដូចជាក្មួយខ្ញុំជាដើមដែលគ្នា មិនដែលបានឃើញ គោក្របី
เขาไม่เคยเห็นอะไรเลย นอกจากค่ายแห่งนี้
ក៏ឃើញគោក្របីមានការភ្ញាក់ផ្អើលជាខ្លាំងព្រោះគ្នាមិនដែលបានចេញខាងក្រៅជំរំ។
จากการที่อัตราการเกิดพุ่งสูงถึง 6% ต่อปีทำให้การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประชาคมชาวค่าย
គាត់បានដើរកំសាន្តលេងក្នុងភូមិ
គាត់បានដើរកំសាន្តលេងក្នុង។
ผู้อพยพรุ่นหนุ่มสาวต่างท้อแท้เหนื่อยหน่ายกับการขาดแคลนอุปกรณ์สำหรับการศึกษาระดับสูง พวกเขามักจะถูกดึงไว้ให้เรียนระดับประถมศึกษาเป็นเวลานาน
នៅពេលដែលខ្ញុំចប់ការសិក្សានៅបំណាច់
หลังจากเรียนจบเดือนหน้านี้
ឆ្នាំនេះ គឺថា ខែក្រោយនេះ
ผมอยากจะเป็นนักกายภาพบำบัด
ខ្ញុំថា បំណង របស់ខ្ញុំគឺ
แต่ดูจากสภาพของค่ายแล้ว
ចង់ ក្លាយ ខ្លួនទៅជា វេជ្ជបណ្ឌិតម្នាក់
คิดว่าผมคงไม่สมหวังหรอก
តែ ដោយសារ ស្ថានភាពនៅសព្វផ្សាយធូរសព្វថ្ងៃនេះមិនអាចធ្វើឲ្យខ្ញុំ
ความหวังที่ผมรอคอยมาตั้งแต่ผมยังเล็กอยู่
ធ្វើដំណើរ ឆ្ពោះ ទៅដល់ គោលបំណង របស់ខ្ញុំ ទេ
คงจะถูกทำลายไปชั่วนิรันดร์
ណា ការដែលខ្ញុំបានប៉ងទុកតាំងពីតូចរហូតដល់ប៉ុណ្ណឹងហាក់ដូចជាវិនាសទៅដល់អត់បានការ។
ความเบื่อหน่ายเป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่
បើអ្នកខ្លះទៀតអត់មានកិច្ចការធ្វើនៅផ្ទះហ្នឹងគឺមិនដឹងធ្វើអីទេខ្ញុំគិតមើលវាថាពិបាកពិបាកហើយ ដល់នៅទី នេះ
คนที่อยู่ที่นี่ มาเป็นระยะเวลานาน
មកពីនៅ ស្រុកខ្មែរ
วันวันหนึ่งเขาไม่มีอะไรจะทำเลย
ពេលទៅលេង វាអាច ចេញទៅរក ត្រី រកអីរកម្ហូបរក អាហារបាន
ถ้าหากเขาอยู่ในกัมพูชา
គ្រាន់តែសម្រុកក្នុង គ្រួសាររបស់ ខ្លួនបាន
เวลาว่างเขาก็ออกไปหาปลาหรือหาอาหารอย่างอื่นมาเลี้ยงครอบครัวได้
តែ មកនៅ នេះអញ្ចឹង បង គាត់ទៅវិញ ធ្វើម៉េចទៅ
แต่ที่นี่เขาต้องถูกจำกัดที่
ចង់ទៅរក អីចង់រកត្រី ទៅរកឯណា ចង់
ถ้าอยากไปหาปลา
ទៅអី ទេមកចង់រកស៊ី អីទេ ទៀតអត់បានទេព្រោះនៅក្នុង លបង
แล้วเขาจะไปที่ไหนล่ะ ถ้าเขาต้องการค้าขายเขาก็ทำไม่ได้
នេះវា មិនដឹងជារក អី
เขาไม่ทราบว่าจะทำอะไรดี
ដេកស៊ី ដល់កយូន ប្រូហ្នឹងហើយ។
นอกจากรอ UN Bro มาแจกข้าวสาร
Well, as you said, there is a well-functioning apparatus of relief assistance that has been in place for long enough that
อย่างที่คุณกล่าว แล้วว่า
it works very well.
กลไกการช่วยเหลือทุกอย่าง
But the question of their future is really beyond our involvement.
ทำงานได้ผล และเข้ารูปเข้ารอย แต่เรื่อง อนาคตของพวกเขา
That is to say, it requires political decisions that will be taken elsewhere and by other people.
มันไกลเกินกว่า ที่เราจะเกี่ยวข้องได้ มันเป็นเรื่องการเมืองซึ่ง การตัดสินใจ
So that pending that, we can provide assistance of a very high standard.
กระทำกันที่อื่นโดยคน อื่น เราสามารถนำ ความช่วยเหลือที่มีมาตรฐานสูงมากไปให้เขาได้
But what the future of these people will be is beyond us. It's out of our hands.
แต่เรื่องอนาคตของคนพวกนี้นั้น เราไม่อาจทำอะไรได้
Hopefully they will all go home, and towards that end, we've been trying to encourage
ความ หวังก็คือว่า วันหนึ่งเขาจะได้ กลับบ้าน
what is called Khmer self-management, that is getting these people to make decisions for themselves, to become
และเพื่อเตรียม การในเรื่อง นี้ เราได้ พยายามที่จะผลักดันนโยบายการพึ่งตนเองของคนเขมร
competent, to understand how their
นั่นคือ การตัดสินใจ
villages function, because you have to realize that
สำหรับตัวเอง และมีสมรรถนะที่จะ
many of these people in the camps are very young, and they have never been in a village of origin.
เข้าใจว่า หมู่บ้านของตน นั้น ดำเนินการไปได้
The older people, of course, have been, so that,
อย่างไร คุณต้องเข้าใจ ว่าคนพวก
for example, they've never done farming.
นี้จำนวน มากเป็นคนหนุ่ม
They wouldn't know how to plant rice
สาวที่ไม่เคยอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านมาก่อนเลย
because they haven't done it. And we're encouraging that, but the means whereby these people will get home is beyond us, I'm afraid.
เขาไม่เคย ทำงานกสิกรรม เขา ไม่รู้ว่าจะปลูก ข้าวอย่างไร
ชีวิตของการเป็นผู้อพยพยาวนานนับเดือนนับปี แต่งานของ ICRC ก็มิได้ยุติลง เมื่อมี UNBRO และหน่วยงานอาสาสมัครอื่นๆให้ความช่วยเหลือด้านวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นแล้ว ICRC ก็สามารถที่จะเน้นภารกิจดั้งเดิมในเรื่องการคุ้มครองป้องกันการเผยแพร่ การขนย้ายผู้ป่วย การศัลยกรรม และการติดตามค้นหา 9 ปีหลังจากการอพยพเริ่มขึ้น การเดินทางอพยพลี้ภัยก็หาได้สิ้นสุดลงไม่ ทุกวันนี้จำนวนผู้อพยพในค่ายได้เพิ่มสูงขึ้นโดยผู้อพยพที่มาใหม่ซึ่งเฉลี่ยแล้วมีประมาณ 500-600 คนต่อเดือน ICRC จะสัมภาษณ์ผู้อพยพที่มาใหม่ หลังจากการตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วสิ่งที่ผู้อพยพห่วงมากที่สุดคือชะตากรรมของครอบครัวและเพื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ข้างหลังหรือพวกที่พลัดพรากกันในระหว่างเดินทางมาประเทศไทย และที่นี่ก็เหมือนกันการค้นหาติดตามของ ICRC เป็นความหวังอย่างเดียวของพวกเขา งานของแผนกค้นหาติดตามนั้นต้องมีการตรวจสอบเลือกเฟ้นชื่อสกุลกันอย่างไม่หยุดหย่อนโดยอาศัยคอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลไว้ที่สำนักงานกรุงเทพ นับตั้งแต่พุทธศักราช 2525 เป็นต้นมา แผนกค้นหาติดตามได้ติดตามครอบครัวที่พลัดพรากให้ได้อยู่รวมกันหลายพันครอบครัว แผนกติดตามค้นหาได้รวบรวมสมาชิกของครอบครัวนี้ที่เคยพลัดพรากกันในช่วงที่เดินทางออกมาจากกัมพูชา
មានប្រសាសន៍មើលថា តើ ពេលហ្នឹង មានអី កើតឡើង ហើយ ហេតុអី បាន ជាបងព្រាត់ប្រាសហើយ នរណាខ្លះ ដែលឃ្លាត ពីបងនៅពេល សង្គ្រាម នងចាន់នោះសូមឆ្លើយ
คนเหล่านี้ได้มาอยู่ร่วมกันอย่างไร
ដោយសារយួន វាយ ហើយ បានខ្ញុំបែក ប្រាស់ បងប្អូន ម្ដាយ កូន
หลังจากที่ถูกพวกเวียดนามเข้าโจมตีฉันก็ต้องพลัดพรากจากลูกและแม่ไป แล้ว ICRC ก็ได้นำพวกเขากลับมาเจอกับฉันอีก
ប៉ុន្តែ បាន ខាង ICRC
และเราก็ได้กลับมาอยู่รวมกันอีกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้ว
យកកូនខ្ញុំ បាន មកជួប នៅក្នុងខែ 2នេះ
หลังจาก ที่พลัดพรากกันกับลูก
What did she think happened to her children
เขาคิดว่าอะไรเกิดขึ้นกับ ลูก
after she didn't find them?
កាលតែឃ្លាតនោះខ្ញុំយល់ថា ប្រហែល កូនខ្ញុំនិង ម្ដាយខ្ញុំ ស្លាប់ហើយ មើលទៅ
ในช่วงที่เราไม่เจอกันฉันคิดว่าลูกและแม่ของฉันตายซะแล้ว
How long were they separated?
แล้วพลัดพรากกันนานเท่าไหร่
បងព្រាត់ប្រាសគ្នានឹងប្រហែលឆ្នាំ
4ឆ្នាំ ហើយ
4 ปี
และแม่ทำอะไรไปบ้าง
What did her mother do
เพื่อจะให้ ได้ลูกกลับ
to try and find her children back?
มา
ដែលខ្ញុំដឹងតំណឹងកូនខ្ញុំនៅ សាយធូ នេះខ្ញុំ ក៏បាន
เมื่อฉันทราบว่าลูกของฉันอยู่ที่ไซต์ทู
ឮថាខាង ICRC ទទួលការខុសត្រូវនៅ ខាង
โดยมี ICRC ทำหน้าที่ดูแลเรื่องการติดตามหาสมาชิกครอบครัวที่พลัดพรากให้ได้มาอยู่รวมกัน
ដឹកជញ្ជូន ដូចថា បែក បងប្អូន កូនចៅអី ខ្ញុំក៏ទៅតាក់ ទង
ฉันก็แวะไปที่ ICRC
ដល់តាក់ទង ខាង ICRC ក៏ដឹកនាំ កូនមកឲ្យ ជួប។
แล้ว ICRC ก็ได้นำลูกฉันไปไว้ที่นั่น
การนำกฎหมายมนุษยธรรมและหลักการกาชาดไปใช้เป็นสิ่งสำคัญในทุกกรณีความขัดแย้ง การแสดงละครโดยพวกนักรบเองเป็นงานเผยแพร่อย่างหนึ่ง ศัตรูที่จับได้จะต้องได้รับความคุ้มครองและถูกจับตัวเป็นเชลยศึกถ้าบาดเจ็บจะต้องได้รับการรักษา พลเรือนที่ไม่มีอาวุธโดยเฉพาะเด็กและผู้หญิง
ទាំងអស់គ្នា
จะต้องได้รับการคุ้มครอง
មិន ត្រូវចាប់ប្រជាពលរដ្ឋស៊ីវិលយកទៅធ្វើបាបឡើយអើឥឡូវទៅនាំគេយកទៅដាក់នៅជំរំមួយដែលមានសន្តិសុខគ្រប់គ្រាន់និងផ្ដល់ស្បៀងអាហារគេគ្រប់គ្រាន់និងថែទាំគេតាមច្បាប់មនុស្សធម៌ទៅនាំគេទៅ។
នៅក្នុងលក្ខណៈទាហានគឺយើងមាន
<laughs>